มองย้อนกลับไปแล้วเราเราเรารู้สึกยังไงเพราะเราเป็นเน็ตไอดอลคนแรกของเมืองไทยอ่ะ
ค่ะเขาขนานนามแบบนั้นค่ะคุณอา
น่าน่าจะเป็นคนแรกนะ อะไรนะ
เขาขนานนามให้หนูเป็นคนแรกเพราะแก่ที่สุด
ไม่แก่แต่แต่เป็นเพราะในยุคนั้นเป็นยุคที่โซเชียลมีเดียเพิ่งจะเริ่มมีอย่างเป็นเรื่องเป็นราวพวกเราก็ไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
Facebook ยังไม่มีด้วยซ้ำไปในตอนนั้น
ค่ะใช่แต่ก่อนจะเป็น High Five ค่ะ
โอ้ยุค High Five
ยุคตั้งแต่อินเทอร์เน็ตเป็นโมเด็มอะที่แบบตื้อ <laughs> ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เออ เอ็ม เอสเอ็นเออแล้วก็อะไรต่ออะไรในยุคนั้น
เอ็นค่ะ ค่ะ
เออบอลลูนก็เริ่มเล่นโซเชียลมีเดียตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะก็มีเล่นบ้างค่ะ
อืมแล้วก็กลายเป็นเป็นจุดเริ่มต้น ของบอลลูนเลยใช่ไหมที่ก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงได้ตอนนั้นพอหลังจากที่ มีหน้าของตัวเองที่ไปเล่นอยู่ใน High Five ในเอ่อ เอ็ม เอส เอ็น แล้วก็มันมีอะไรกันตอนนั้นยุคเอ่อ
สมัยนั้นหนูถ่ายแบบค่ะ เป็นแบบนิตยสารวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะของ
อ่า
Bakery Music พอดีมีพี่เขาติดต่อมาแล้วหนูก็แบบเออลองดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบมีคนเอารูปไปแบบในเว็บไซต์ต่างๆค่ะ แต่ก่อนจะมีเว็บแบบ สนุกกระปุก
อ่า
ประมูลอะไรแบบประประมาณนั้นค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็พอคนลงก็แบบเออมีคนอื่นเขาก็แบบรู้จักแชร์ต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืมตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเออเนี่ย
ใช่ค่ะ
High Five เอ่อกระปุกสนุกนะฮะเอ่อไปดูภาพนะฮะนี่ฮะคุณบอลลูนสมัยเด็กๆน่ารักมาก
โอ้ยปีแบบสองพันอ่ะ <laughs> ยี่สิบสองยี่สิบสามปีแล้วค่ะ
<laughs> ยี่สิบ ยี่สิบสองปีแล้วนี่คือนิตยสารนะฮะ
อืมเด็กมาก
นี่คือจากในหนังเปล่าหรือว่าถ่ายแบบ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เซ็นสัญญาค่ะอันนี้เซ็นสัญญาอยู่
อ๋ออ๋อนี่อันนี้ภาพจริงเซ็นสัญญาจริงอ๋อใส่ชุดนักเรียนไปเซ็นสัญญา
ใช่ค่ะเซ็นสัญญาใช่ค่ะ
กับ Bakery Music เลยฮะตอนนั้น
ใช่ค่ะ Bakery Music
โอเคฮะ เนี่ยฮะเด็กๆครับ <laughs>
โอ้ย
เล่นเทนนิสด้วยใช่ไหมฮะอ่าฮะ เอาละครับนี่ฮะในยุคโน่นนะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นภาพสมัยก่อน ฮอตมากฮอตขนาดว่ามีคนมาดักรออยู่หน้าบ้านเลยเหรอตอนนั้น
ค่ะก็มีค่ะมีมีมีคนมาหน้าบ้านบ้างมีโทรเข้าเบอร์บ้านแต่ก่อนจะต้องมีเบอร์บ้านเพราะว่า <laughs> แต่ก่อนยังไม่มีมือถือเท่าสมัยนี้เนาะ
อ่ะถูก
ใช่ค่ะก็มีคนโทรมามีคนแบบมาหาบ้างอะไรเงี้ยค่ะมีค่ะ
เขารู้เบอร์ของบอลลูนนั้น
ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันรู้ได้ไงคะ
<laughs> เดี๋ยวนะมันสมัยก่อนมันมี สมุดโทรศัพท์ใช่ไหม yellow
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
yellow pages เออหรือเปล่าแต่
พูดไปแล้วเด็กสมัยนี้รู้จักไหมอะ Yellow Pages
รู้จักไหม <laughs> Yellow pages
ค่ะ
สมัยก่อนแล้วก็สมุดโทรศัพท์ที่มีรายชื่อของอาจจะเป็นชื่อคุณพ่อหรือเปล่านามสกุล
น่าจะเป็นอย่างนั้นเขาดูจากนามสกุลมั้งคะเพราะว่าบ้านญาติหนูก็โดนเหมือนกัน
เอาคิดว่าเป็นบ้านบอลลูน
ใช่ค่ะ
ก็นามสกุลนี้ตัน
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ตันไพเราะนี่แหละใช่ไหมอ๋อโอ้ก็โทรโทรเขาโทรเข้าไปทำอะไรไอ้จะพูดอะไรหมายความโทรเข้าไปพูด
ค่ะ เขามาดีนะคะเขาไม่ได้มาแบบรุนแรงใส่เราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาดีเขาก็แบบเออติดตามผลงานนะนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม จะจีบว่างั้นเถอะ
ไม่เชิงอย่างนั้นนะคะเป็นเหมือนกับเหมือนแต่ก่อนอ่ะเขาจะมีส่งจดหมายมาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมือนกับแนวจดหมายแต่เป็นทางโทรศัพท์ค่ะ
อืม อืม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 เอาพูดถึงจะจีบเราเราเราก็ไม่เคยรู้เรื่องชีวิตความรักของของบอลลูนเท่าไหร่นี่พูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้เลยค่ะคุณอา
มีมีแฟนอะไรยังไงในช่วงที่
หนูเหี่ยวเหมือนหัวใจหนูเลยค่ะตอนนี้
อะไรนะ
<laughs> คือมันแย่มากเลยค่ะ
อะไรเยอะวะ
ไม่มีเลยค่ะอันนี้หนูเปิด เหมือนกับที่เมื่อกี้หนูขอข้อมูลจากโรคหัวใจอันนี้หนูเปิดรับสมัครได้ไหมคะ
รับสมัครแฟน
<laughs> ได้ไหมอ่ะ
ได้เหรอ
ไม่มีเลยค่ะคุณอา
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงค่ะ หนูยังรู้สึกว่าแบบคุณหมอหนูยังตายไม่ได้เพราะว่าถ้าหนูตายไปแบบนี้คือหนูตายคนเดียวเลย
สาวสุ
<laughs> ไม่มีใครเลยค่ะ
ไม่มีแฟนมาโดยตลอดเหรอ
ใช่ตอนนี้คือไม่มีเลยค่ะ
เอาตอนนี้คือไม่มี
ณตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
เออโสดมากี่ปีละ
โสดมาพักนานแล้วค่ะ
ว่างมากี่ปี
พักมานานแล้วค่ะ
พัก ห้าเดือนประมาณ
ไม่ถึงเกินค่ะเกินค่ะ
เกิน ประมาณไม่ถึงเออโอเคเอาเอาเป็นว่ายังโสดนะฮะสมัครครับรับสมัครรับสมัคร
ใช่ค่ะ inbox ได้ค่ะเหมือนกับแนะนำคุณหมอ
<laughs> อันนี้นะครับ
<laughs> หนูพูดเล่น
ด้วยพูดจริงก็ได้ไม่เป็นไรแหมปูนี่แล้วเนาะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะปูนนี้คือจะสี่สิบแล้วว่า
จะจะ
เมื่อกี้คุณอาถามอายุหนูอะ
จะสี่สิบ ถามใหม่ก็ได้เอา
ใช
เอาเยอะสี่สิบเท่านั้นเอง
่ ไม่เท่านั้นอ่ะเยอะมากแต่ก่อนตอนที่หนูเด็กอ่ะหนูรู้สึกว่าคนอายุแบบสี่สิบนี่คือเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วเลย
อืม อืม
ไม่นึกค่ะว่าวันหนึ่งเราต้องมาถึง
<laughs>
เราต้องหยุดในความเป็นจริง
เดี๋ยวอืมแล้วนะเราต้องอยู่กับความ
ค่ะ
อันนี้อันนี้สเปคแบบไหนอะครับเผื่อหนุ่มๆที่ฟังอยู่แล้วอยากรู้ครับ
หนูยากเลยอ่ะ
สเปค
สเปคค่ะ
อ่าสเปคแบบไหนเอ่อผู้ผู้ชาย
ตอนนี้เหรอจริงๆเราแค่แบบเข้ากันได้อยู่ด้วยกันได้โอเคแล้วค่ะ
อืมเอานั่นแหละ
เราไม่ต้องแบบเฮ้ยผอมสูงหล่ออย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมยิ่งสเปคเยอะก็จะยิ่งหายาก
อืม <laughs> เข้าใจ แล้วสเปคยังไงถึงจะเข้ากับบอลลูนได้ล่ะ
ค่ะ จริงๆเราก็เป็นคนธรรมชาติเราใช้ธรรมชาติคุยกันไม่ไม่แบบ คือไม่โกหกกันมาตั้งแต่แรก
อ่าสเต็ปอ่าอันนี้เป็นรูปธรรมละจะต้อง
เออไม่ หนูเคยเจอแบบมาแล้วก็แต่งเรื่องโกหกก็มีอะไรเงี้ยหนูคิดว่าแบบเออเราคุยกันแบบเราไม่ต้องโกหกแบบไม่ต้องแบบคือเป็นตัวเองไม่ต้องแบบเฮ้ยเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องเฟกไม่ต้องมีมาดอะค่ะเป็นธรรมชาติ
อืม อืม ไม่ต้องมีมาตรแต่เป็นเป็นเป็นธรรมชาตินะไม่ไม่ไม่ต้องสร้างภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่โกหก
ค่ะ
นะเอ่อไม่ต้องรูปหล่อ
หล่อนิดนึงก็ดีค่ะ
เนี่ย เอาไม่ต้องหล่อมากก็ได้เออเออเออให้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 พอดูได้บ้างประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เออก็ต้องมีก็ก็ก็ต้องโสดนะยังไม่
ใช่ค่ะอันนี้สำคัญค่ะ
ไม่มีเมีย
ไม่มีค่ะไม่เอา
เอ่อหย่าแล้วโอเคไม่เป็นไร
ไม่เอาแล้วเหรอไม่รู้ว่า
เอาแล้ว
ไม่มีดีกว่า
เอาเอาไม่มีดีกว่าเอาไม่มีดีกว่าไม่มีนะ
แปลว่าเรื่องเยอะละเยอะ
<laughs> รวยต้องรวยไหม
ไม่ต้องค่ะหนูมีเงินเลี้ยงได้
นี่ อันนี้แหละจะผ่านได้เยอะเลย
ใช่ค่ะหนูเลี้ยงได้ค่ะ
inbox inbox เข้ามาเลยนะเราจะขึ้นเฟซบุ๊กของคุณบอลลูนเดี๋ยวนี้เลยอ่า inbox เข้ามาได้เลยนะฮะตะกี้นี้ขอรับเรื่องราวของการแนะนำการรักษาโรคลิ้นหัวใจรั่ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้สมัครแฟน นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรับสมัครแฟนนะฮะ
<laughs> ค่ะ
กลับมาที่อาการป่วย จริงหรือเปล่าที่อาพูดไว้ ในตอนก่อนจบในช่วงของช่องสามบอกว่า หมอไล่เลยเหรอให้ไปหาสัปเหร่อไม่ต้องมาหาหมอแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าบอลลูนดื้อ
ใช่ค่ะ
อืมเล่าให้ฟังนิดนึง
เพราะว่า <laughs> ตายแล้วพูดเหมือนด่าตัวเองคือจริงๆแล้วว่าหนูเป็นคนที่ชอบ extreme ดำน้ำนี่คือเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าหนูแบบชอบการดำน้ำมากก็คือหนูแทบจะแบบ คือเพื่อนเพื่อนจะแบบมันเหมือนกับเราหายใจทางเหงือกแล้วอะไรเงี้ยหนูจะดำน้ำตลอดแล้วการที่หนูรู้ว่าหนูเป็นหัวใจหนูก็ยังไม่หยุดที่จะดำน้ำแล้วก็ไม่หยุดที่จะแบบเล่นกีฬาแบบ
อื ม
extreme ไม่ว่าจะเป็นสกีหรือว่าแบบ wakeboard wakeboard นี่อันตรายกับหัวใจลิ้นหัวใจรั่วมากเลยค่ะ
อุ้ย
เพราะว่าแรงกระชากเนี่ยคือคุณหมอแนะนำหนูว่าแบบแรงกระชากของเคเบิลที่ไปอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบ ไอ้นี่ได้อะ
อืมอืมอืมกล้ามเนื้อหัวใจของเรา
ประมาณนั้นค่ะ ใช่กล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจจะเป็นเหมือนสายล่มอะค่ะเป็นเส้นเส้นเส้น
เราบรรลุ อ่า
มันสามารถที่ทำให้เรากล้ามเนื้อหัวใจฉีกได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อันตรายไม่ให้เล่น แล้วก็ไม่ให้เล่นหลายๆอย่างเลยค่ะดำน้ำเนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้าสมมติว่าเราดำน้ำเนี่ยมันกระแสน้ำสมมติเกิดกระแสน้ำมาแรงเราไม่สามารถที่จะ ร่างกายเราไม่ไหวแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็ห้ามหนูก็แบบห้ามเยอะมากเลยอะเราเป็นสิ่งที่เราชอบทางนั้นเลยเนี่ย
อืม
หนูก็ไม่หยุดที่จะทำค่ะ
อืมดื้อ
แต่ก็อาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะก็คุณหมอก็เลยบอกว่าเออถ้าสมมติว่าหมอพูดอะไรเราจะไม่เชื่อก็คือไม่ต้องมาหาหมอแล้วก็ไปหาสัปเหร่อ
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องมาหาหมอแล้วไปหาสัปเหร่อได้เลยหมอพูดอย่างนี้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคุณหมอท่านหนึ่งที่พูดกับหนู
อ๋อ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ปกติจะแบบไปบ้างไม่ไปบ้างกับการที่หนูไป follow up ครั้งนั้นคุณพ่อคุณแม่ไปพอดีทั้งคู่เลย
อุ้ย
ก็เลยแบบอืมต้องเชื่อหมอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ที่คุณหมอพูดนี่ไม่ได้แช่งไม่ได้อะไรใดทั้งสิ้นพูด
คุณหมอพูดจริง
ด้วยความหวังดีแต่กำลังพูดว่าเจตนาของคุณหมอก็คือด้วยความหวังดีว่าจะต้องดูแลดูแลตัวเอง
ๆค่ะ
เอ่ออย่าเอาตัวเองไปอยู่ ความ extreme ของอะไรที่จะต้องใช้ร่างกายเยอะแยะโดยเฉพาะพวกกีฬา
ค่ะ
extreme ทั้งหลาย
ประมาณว่าหนูใช้ชีวิตเหมือนคนไม่เป็นอะไรอะค่ะ
อืม
หนูพยายามใช้ชีวิตแบบไม่เป็นอะไรเหมือนชีวิตคนปกติแบบโอ้ยเราไปออกกำลังกายได้เราไปดำน้ำได้เราไปแบบเล่น extreme สกีได้ wakeboard ได้เนี่ยแต่จริงๆแล้วหนูไม่ควรทำคุณหมอก็บอกหนูว่าแบบเราต้องรู้ร่างกายตัวเองอย่าโกหกตัวเองคุณหมอพูดคำนี้แบบแทบจะทุกท่านเลยนะคะคุณหมออะบอกว่าอย่าโกหกตัวเองว่าแบบเราไม่เป็นไรคือเราต้องรู้ว่าเราเป็นอะไรไม่ว่าเรื่องอะไรที่มากระทบจิตใจเราหรือว่าการออกกำลังกายหนักเล่นกีฬาหนักหรือว่าทำใช้ร่างกายเราหนักมันมีผลกับหัวใจเราทางนั้นเลย
อืม อืม อืม
ค่ะ
หรือเชื่อว่าใน ความป่วยระดับนี้บอลลูนยังไปดำน้ำ ดำน้ำลงลึกขนาดไหนอย่างบอลลูนเนี่ยสำหรับนักดำน้ำทั้งหลายเนี่ยลองฟังดูว่าคนคนนี้เขา extreme แล้วนะ
ค่ะ ก็ปกติลงคือยี่สิบหนูลงประมาณลึกสุดนะประมาณยี่สิบกว่าค่ะ
ว้าว
แต่คือหนูเป็นแบบสมมติว่าหนูเห็นแบบ ตัวอะไรอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยเราไดคอมมันตึ๊ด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 แบบดังมากคือถ้าดูจาก ไอ จี หนูจะแบบเห็นวิดีโอหลายคลิปมากที่หนูจะแบบไดคอมเตือนตึ๊ดตึ๊ดหนูก็แบบโอ้ยลงไปถ่ายก่อน
เนี่ยเอออุ้ย
เป็นคนดื้อค่ะ ใช่ค่ะก็คือไม่ควรจริงๆแล้วไม่ควรอยู่แล้วค่ะ
ยี่สิบเมตรนี่นับว่าลึกมากใช่ไหม
ยี่สิบกว่าเมตรก็ก็แล้วแต่ว่าแบบเออ น้ำเป็นยังไงหรือว่ากระแสน้ำเป็นยังไงแล้วแต่แบบ
อืม
เอ่อถังที่เราใช้ในตรอกหรือว่าจะเป็นแบบก๊าซเอ่ออะไรนะอากาศธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ด้วย
อืม อืม โอ้โหยี่สิบกว่าเมตรนี่ก็คือเท่ากับตึกสูงห้าหกห้าหกชั้นน่ะ ใช่ไหมประมาณนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ คือมันจะแบบลงลึกได้ประมาณไม่ไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเตือนแหละว่าแบบให้เราขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆเราต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ
อืม อืม <laughs> เนี่ยเออบอกตัวเองเถอะบอกตัวเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถูกคุณหมอด่าเอาอีกอะฮะ
บางทีหนูก็แบบนึกว่าแบบ
เนี่ยบางทีขยี้ใจอีกแหละ
อะไร
บางทีขยี้ใจอีกแหละ
<laughs> หนูก็แบบอยากลงไงอยากแบบเฮ้ยนานๆได้เจอทีอะไรอย่างเงี้ยแบบ ตัวหายากก็แบบเฮ้ยขอถ่ายก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตัวหายาก ไปเจออะไรตัวหายาก
กีตาร์ shark ค่ะ
กี
guitar shark
กีตาร์ shark
ใช่ค่ะมาลดีฟค่ะ
เหรอ
เป็นแบบฉลามที่เป็นแบบเป็น
ลูก เหมือนกีตาร์
ใช่ค่ะเป็นฉลามเป็น guitar shark หายากแล้วก็มันอยู่ลึกมากแล้วหนูอยู่แบบอย่างเงี้ยแล้วมองลงไปก็เห็นเขาแล้วอะแบบไม่ได้ต้องลงอะไรเงี้ยแล้วไดคอมก็เตือนหนูค่ะ
ต้อง dive com นี่เวลาเตือนเตือนให้ลงหรือว่าเตือนไม่ให้ลง
เตือนให้ขึ้นค่ะ
<laughs> เราก็ไม่รู้
เตือนให้ขึ้นค่ะเขาจะเตือนติ๊ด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 แบบเราก็จะถี่ขึ้นแบบดังมากเลยค่ะแล้วเวลาหนูถ่ายวิดีโออ่ะมันก็จะเข้าไปในเสียงเสียงจะเข้าไปหนูก็จะเฮ้ยขออีกนิดนึงนิดนึงแบบอย่างเงี้ย
เราก็ยัง อื
ดื้อค่ะไม่ดีค่ะ
มอุ้ยไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ค่ะ
เอ่อ เรื่องสมบัติ
ค่ะ
ตอนนี้อาการก็บอกว่าโอ้ย นี่พูดถึงเรื่องการเสียชีวิตแล้วเหรอ บอลลูน
คือหนูจะพูดกับคุณแม่ตลอดเลยว่าแบบเออถ้าสมมุติว่าอันนี้แบบเงินอยู่ตรงไหนแบบบริษัทอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะแบบไม่ต้องพูดยังไม่ตายยังไม่ตายอะไรเงี้ยแต่หนูจะแบบแต่คือหนูจะใช้ชีวิตปกตินะคะเหมือนแบบเหมือนหนูไม่เป็นอะไรอ่ะหนูก็จะใช้ชีวิตร่าเริงแต่จริงๆแล้วลึกๆก็ก็เครียดค่ะ
<laughs> อืม ก็แน่นอน
ค่ะ
แน่นอน แต่ว่าดีตรงที่ว่าอย่างน้อยก็เป็นคนร่าเริงอย่างที่ว่าเนี่ยเรานั่งคุยกันนะนั่งคุยกันเรื่องป่วยเรื่องรุนแรงที่อาจจะต้องเสียชีวิตแต่ก็พูดไปหัวเราะไปพูดไปยิ้มไป
ค่ะ ค่ะหนูพยายามที่เพราะว่าการเครียดมันก็ส่งผลต่อหัวใจหนูเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เครียดไปก็ไม่ไม่มีประโยชน์ถ้าหนูยังไม่ผ่าตัดสักทีหนูก็เลยต้องใช้ชีวิตมีความสุขที่สุดก่อนค่ะ
จะ อืมเนี่ยยังพูดค้างอยู่ว่าสมบัติเรื่องของพินัยกรรมอะไรนะจะยกให้แมวเหรอ อะไร
ไม่ขนาดนั้นค่ะคุณอาคือหนูอะคุยกับคุณแม่ไว้คือแมวที่หนูเลี้ยงไว้อะเป็นแมวทะเลทราย
เออ
sand cat อะค่ะก็คือจะเป็นแมวแปลกแล้วก็จะดุ
อืม
ก็คือดุดุตัวเล็กนะคะน้องประมาณไม่เกินสองโลตัวเล็กมากๆอะค่ะก็คือหนูบอกคุณแม่ไว้ว่าเนี่ยเขาอะจะอยู่กับคนอื่นไม่ได้แน่ๆไม่ถึงถ้าหนูไม่ไม่มีชีวิตอยู่อะอย่าให้คนอื่น
อืม
ค่ะก็คือเป็นเรื่องที่หนูขอคุณแม่โอ้ยเศร้า
อืม
<laughs> ค่ะ
<laughs> โอเค เออแล้วแล้ว
ก็คือขอคุณแม่ไว้ว่าแบบอย่ายกให้คนอื่นเพราะว่าคนอื่นเลี้ยงไม่ไหวแน่ๆเพราะเขาดุแล้วเขาก็จะแบบคนอื่นจะไม่เข้าใจว่าแบบเขาทำแบบนี้แปลว่าอะไรเงี้ยเขาจะดุกับกับหนูเขาก็ดุเหมือนกันอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ไปหาหมอหนูก็ต้องพาไปเองแบบเอ็กซเรย์หรืออะไรหนูก็ต้องจับเองเลยนะคะพอเขาดุ
อืม อืม
หนูก็เลยขอคุณแม่ว่าแบบเป็นเรื่องเดียวที่แบบอย่าให้คนอื่น
อื
ค่ะ
มทาสแมว
ใช่ค่ะ
เป็นทาสแมวจริงๆด้วยแต่ว่าคนรักแมวเยอะแยะเป็นเรื่องที่ก็ก็สมควรที่จะรักเพราะว่าเอ่อเป็นสัตว์ที่น่ารักมากนะครับ
ค่ะ
เอ่อ แล้วแล้วบอกสมบัติอะไรที่บอกว่าต้องต้องเอาขายทิ้งแล้วก็มาดูแล
อ๋อไม่
แซนแคทตัวนี้เหรอ
ไม่ไม่ขนาดไม่ขนาดขายทิ้งหมดก็คือหนูแบบอะไรก็ได้คืออย่างอื่นหนูไม่ได้สนใจแต่แค่แบบอย่าขายอย่าเอาแมวตัวนี้ให้ใครเนี่ยเพราะหนูคุณแม่ก็แบบบางทีอาจจะขี้เกียจเลี้ยงไงหนูก็กลัวคุณแม่เอาไปให้คนอื่นแล้วแบบคนอื่นเขาดูแลไม่ดีหนูก็กลัวแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมคิดไปไกลค่ะ แต่เราก็ต้องคิดไว้ก่อนอะเนาะ
ใช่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 อันนี้มันมันก็เป็นการเตรียมเอ่อเตรียมตัวเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็คิดว่าจะต้องเกิดขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ ค่ะ
แน่ๆก็คือไม่ไม่รู้ว่าจะต้องตัดสินใจเพื่อเข้าผ่าตัดหัวใจ
ค่ะ
ที่กำลังรุนแรงขึ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ย เมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดเราเราไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมสมมตินะ
ค่ะ
สมมติว่าเราไม่มีข้อข้อมูลเพิ่มเติมในเอ่อทางเลือกของการรักษามากไปกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
บอลลูนจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันนะอ้าวประมาณนั้นนะหรือเปล่า
คือถ้าถ้าต้องเลือกที่จะผ่าตัดแล้วจริงๆในแบบสมมติว่าแบบเฮ้ยมีวันหนึ่งที่แบบมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูคงจะเลือกแผลเล็ก
เลือกแผลเล็ก
ซึ่งเปอร์เซ็นต์การ success ก็จะต่ำกว่าแต่หนูก็ยังกลัวการผ่าตัดแผลใหญ่อยู่จริงๆเนี่ยค่ะเพราะว่ามันมันใหญ่มากคุณหมอบอกหนูว่าจะต้องเย็บซี่โครงอะค่ะคุณอา
อืม อืม
คือคุณหมอเอาเอ็กซเรย์ของคนอื่นให้หนูดูอะ ก็คือผลเอ็กซเรย์ปกติก็จะเป็นซี่โครงซี่โครงใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบรอยลวดเย็บ ของซี่โครงอะค่ะ
อืม
เป็นแบบอย่างนี้เลยอะค่ะ
อืม
หนูก็แบบเออยังยังยังไม่กล้า
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
เราได้คุยถึงการผ่าตัดของบอลลูนผ่าตัดลิ้นหัวใจนี่นะฮะจะต้องผ่าตัดให้เลือกอยู่สองวิธีก็คือการผ่าตัดที่เปิดหัวใจออกมาที่เรียกว่า open heart surgery หรือว่าการผ่าตัดแบบเอาหัวใจออกมานอกร่างกายเลยก็ต้องผ่าซี่โครงเข้าไป นะฮะแล้วเขาก็ต้องเย็บซี่โครงแบบนี้ก็ฟังดูแล้วมันโอ้โหน่ากลัวมาก
ค่ะ น่ากลัวมาก
แต่มันก็เป็นวิธีการของการผ่าตัด Open Heart Surgery ซึ่งมีมายาวนานมากนะฮะนั่นคือวิธีหนึ่งซึ่งก็
ค่ะ
ผลที่จะประสบความสำเร็จจะมีสูงมากกว่าการสอด เครื่องมือเข้าไปทางสีสีข้าง
ทาง ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่าการที่จะประสบความสำเร็จในเชิงการผ่าตัดเนี่ยจะต่ำกว่าการเปิดหัวใจออกมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้คุณบอลลูนกลัวนะฮะซึ่งก็บอกว่า
กลัวค่ะใครก็กลัวหนูว่านะเพราะว่ามันน่ากลัวมากเลยค่ะ
กลัว ใครๆก็กลัวเป็นเรื่องปกติ ใช่เอ่อเป็นเรื่องปกติซึ่งเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเอ่อ จะเลือกการผ่าตัดด้วยแผลเล็กก็คือการสอดสายเครื่องมือเข้าไปแล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องวิดีโอประมาณนี้
ค่ะ คือคุณหมออะบอกหนูว่าลิ้นหัวใจที่หนูเป็นอะคือไมตรัลก็คือจะอยู่ทางซ้ายซึ่งมันมันยากกับการผ่าแผลเล็กมากกว่าลิ้นอื่น เท่าที่คุณหมอบอกหนูนะคะก็คือถ้าเป็นลิ้นอื่นอะแผลแผลผ่าแผลเล็กเนี่ยไม่ยาก
อืม อืม
แต่ว่าลิ้นที่หนูเป็นอะ ดันยากกับการผ่าแผลเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจริงๆแล้วมันมีแบบ
อืม
เยอะมากเลยอะซึ่งหนูยังไม่ได้เข้าใจทั้งหมดค่ะ
อืม อ้าวก็หวังว่าคงจะได้ข้อมูลในเร็ววันแล้วก็จะได้ตัดสินใจในเร็ววันและขอให้มีทางเลือกในการรักษาที่ที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดตัดสินใจในเรื่องที่ถูกและในที่สุดเราได้หมอมือนิ่งๆหมอมือดีๆ หมอมือละเอียดละเอียดแล้วผ่าตัดอย่างประสบความสำเร็จเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับคุณบอลลูน พินทุ์สุดาคำไพเราะของพวกเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีนะบอลลูนขอให้โชคดีครับสำหรับทางช่องสามเราสองคนต้องลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่นะฮะ
ค่ะ
เสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ